และข่าวลือที่ว่าอาจารย์หม่าจะไม่อยู่เมืองไทยแล้ว เป็นจริงหรือเปล่ามันมันเป็นยังไงกันแน่ฮะ
ด้วยเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำงานกลับมาช่วยคนไทย
อือฮึ
เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณ ด้วยจากนั้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็เข้าไป สามถึงสี่สิบ ปีแล้วณ ณ บัดนี้เนี่ย มันก็ล่วงโรยแล้ว ช่วงเรียกว่าปัจฉิมวัยแล้ว
อือฮึ
อ่า มันไม่ใช่ไม่ใช่วัยเริ่มต้นนะแล้วก็ไม่ใช่ท่ามกลาง
อือฮึ
มันเป็นระยะระยะท้าย
อืม อือฮ
ของชีวิตเพราะนั้น
ึ
หลังจากที่ บ้านเมือง เริ่มเข้าที่ จากนี้ไปครับก็มองว่าคง
ครับ
อีกสักระยะหนึ่งบ้านเมืองก็คง สงบเรียบร้อยดี
อือฮึ
เหมือนอย่างคำที่อาจารย์ทำนาย มันก็จะอยู่ไปได้อย่างอย่าง มีความสุข ประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรือง
อืม
ครับก็อีกสัก อย่างน้อยห้าสิบปี
นั่นมันเรียบร้อยแล้วอาจารย์จะไปไหนอะ
เอาก็เมื่อมันเรียบร้อยแล้วไงก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ แข็งแกร่งขึ้นเยอะ
อือฮึ
นะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านกันเยอะแยะ
อืม
ซึ่งก็ เป็นไม่ใช่เป็นเศรษฐีเฉยๆก็เป็นคนที่รู้วิชาด้วย
อือฮึ
เพราะนั้นก็คงจะทำอะไรให้กับประเทศชาติแทนอาจารย์ได้เยอะ แล้วก็เนื่องจากว่าอาจารย์ตั้งแต่เด็กมานี่ไม่เคยหยุดเลยแล้วก็ไม่เคยมีคำว่าเด็กไม่เคยมีคำว่าวัยรุ่น
ครับ
ต้องทำงานหนัก
อือฮึ
เรียน
ครับ
เดินทาง
ครับ
หลังจากที่จบวิชาก็ต้องช่วยคนตลอด จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็มีหลายอย่างที่ เหมือนว่าเราเองเราก็ อยากจะทำ
อืม
ครับก่อนที่จะไม่ได้ทำ
ครับ
ก็เลยจะไป
อือฮึ ไปพักผ่อนแบบชั่วคราวไม่ได้เหรอครับ
คิดว่าไม่
อืม อืม อาจารย์ตั้งใจจะไว้สักเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ก็